เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับเราเข้ามาอยู่ในประตูสู่ความเมตตา ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งใหญ่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกว้างขวางให้กับ ทุกสรรพสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่าวะเราะห์มะตีวะซิอะตกุลชัยและความเมตตาของฉันน่ะแผ่นะครับ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ถามว่าแล้วเราเป็นบ่าวของพระองค์เราก็ต้องแสวงหาความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ดังนั้นคนที่จะได้รับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วันนี้คือคนที่อยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺ เราร้องขอต่ออัลลอฮฺอ้ออัลลอฮฺอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์นะอ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์ทุกวันอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้เรานั้นนะอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงด้วยเถิดแสดงว่าคนที่อยู่ในบนทางที่เที่ยงตรงเนี่ย เขาอยู่ในทางนำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาอยู่ในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาอยู่ในความรักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถามว่าคนที่อยู่ในความรักความเมตตาความสงสารของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่มีความสุขคงเป็นไปไม่ได้ดังนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อธิบายและได้บรรยายเกี่ยวกับประชาชาติก่อนหน้าเนี่ย นะเช่นประชาชาติของท่านนบีมูซา ที่เขายืนหยัดนะฮะอยู่ที่เขานั้นนะปฏิบัติตัวอยู่ในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับนะการปฏิบัติในแนวทางที่ดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าอย่างนี้วะละกัดอาตัยนามูซัลกิตาบมินบะดิมา อะฮลักนัลกุรูนุลกุรูนัล อูลา อัลลอฮ์บอกว่าแน่นอนเราได้ประทานคัมภีร์แก่ท่านนบีมูซาหลังจากที่เราได้ทำลายประชาชาติรุ่นก่อนๆให้หมดเกลี้ยงเลยนะ ให้ประชาชาตินะ ถามว่าทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกเล่าเรื่องราวของท่านนบีมูซา ให้กับพวกเราฟังมันมีประโยชน์อะไร ประการที่หนึ่งเพื่อให้ได้เรารู้จักว่าบรรดาก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดนบีของเราเนี่ยได้มีได้ได้มีบรรดานบีก่อนก่อนก่อนพวกเรา ประการที่สองเอาสิ่งที่นะครับ เกิดขึ้นในยุคอดีตกาลยุคประวัติศาสตร์บรรดานบีก่อนหน้าเราเนี่ยมาเป็นอุทาหรณ์ให้แก่เราในการปฏิบัติตัว และอัลลอฮ์ก็ได้เล่าเช่นกันในเกี่ยวกับประวัตินบีมูซาว่าอัลลอฮ์ได้ทำลายพวกเขาเหล่านั้นให้จม อยู่กับน้ำ อัลลอฮฺอักบัร เพราะอะไรครับเป็นบาซออิรลินนาส เพื่อเป็นสิ่งที่จะประจักษ์แจ้งแก่ปวงมนุษย์ นะฮะ ให้เป็นที่ประจักษ์ แจ้งแก่ให้กับผู้คนได้รับรู้ได้เรียนรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นมีจริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้น ถามว่าทะเลมันแยกเป็นเป็นทางและให้ผู้คนที่อยู่ในเส้นทางหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาในอัลลอฮ์นั้นรอดไปได้ยังไงแล้วนะครับทะเลนั้นมันแห้งไปได้ยังไงตรงนั้นและทะเลเป็นช่องทางนะครับแล้วก็พอฟิรอูนนำทัพลงไปมันก็อะไรครับ ทะเลก็กลับคืนมาหลังจากที่นบีมูซาและนะบรรดาผู้ที่ศรัทธาขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้ว อัลลอฮ์พี่น้องครับ เป็นการทดสอบของความศรัทธา ว่าเราอยู่ยืนอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องที่เราร้องขอว่าอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้เส้นทาง ที่เที่ยงตรงแก่ฉันได้เถิด อัลลอฮ์หนึ่งเป็นอะไรครับเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนรุ่นหลังจะได้เห็นนะครับว่า ผลลัพธ์ของผู้ที่ฝ่าฝืนนั้นเป็นยังไงวะฮูดาและเป็นทางนำแนวทางที่ถูกต้อง สิ่งที่เกิดขึ้นในยุค ก่อน ว่าคนที่เชื่อฟังอัลลอฮ์ กับผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นอย่างไรอัลลอฮ์ให้เห็น เป็นแนวทาง ที่รู้ว่าทางถูกต้อง ที่อยู่กับอัลลอฮ์ผู้ที่ถูกต้อง ที่นะไฟนะเป็นคนดีของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ทางรอด ไม่ยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจา ใครก็ตามที่ยำเกรงอัลลอฮ์เชื่ออัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ ขอทางนำอยู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ทางออกแก่เขาเหล่านั้น ดังนั้น อัลลอฮ์ได้เล่าเรื่องราวนะเพื่อที่จะให้เรานั้นได้รู้ ว่าเป็นยังไงหรือเป็นทางนำให้กับเราว่าเราจะเดินเส้นทางไหน ทางนี้ถ้าทำไปแล้วเนี่ย ฝ่าฝืนคำสอนของอัลลอฮ์ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทางที่พวกเขาเหล่านั้นจะโดนลงโทษแม้แม้กระทั่งโดนลงโทษในดุนยา หนึ่งนะครับเป็นข้อคิดให้จาง กระจ่างชัดและเป็นทางนำให้กับผู้คนที่จะเลือกเดิน วะเราะห์มะตันนะฮะ และเป็นความเมตตา ละอัลละฮุมยะตะซักกะรูน และเป็นความเมตตานะฮะ ละอัลละฮุมหวังว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจะซักตะซักกะจะใคร่ครวญ ดังนั้นพี่น้องครับ หลายอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ให้เกิดขึ้น ยะตะซักกะรูนคนที่ได้ใคร่ครวญคนที่พินิจพิเคราะห์คนที่เขานั้นเอาประวัติศาสตร์สิ่งที่เกิดขึ้น นะในยุคก่อนนั้นน่ะบรรดาอัมบียะห์บรรดานบีประวัติตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเลยนะครับ มาเป็นยะตะซักกะรมาเป็นที่เราจะใคร่ครวญดังนั้นคนที่ใคร่ครวญจะได้รับความเมตตาจาก วันนี้หลายคนไม่ใคร่ครวญในสิ่งบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ได้เล่าในเรื่องราวของคนยุคก่อน ได้พูดเรื่องราวในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่มาก่อนหน้าเรา ไม่ได้ใคร่ครวญในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เรานั้นได้เห็นชี้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ทำไมล่ะอัลลอฮ์ดูสิชั้นฟ้าเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารดูไปตรงไหนก็เห็นฟ้าซ้ายก็ขวาซ้ายก็เห็นฟ้าขวาก็เห็นฟ้าแต่ทำไมล่ะไม่เห็นมีเสาสักต้นหนึ่ง ถามว่ามันอยู่ได้ยังไง นะมันอยู่ได้ยังไงดังเนี้ยคนที่เขานั้นได้อะไรฮะ คนที่เขานั้นได้ เห็นค่าความสำคัญและได้มอง นะมองอะไรครับมองเห็นว่าโอ้โหนี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เราอยู่บนทางนำกันนะเห็นความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ดังนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าความเมตตานะครับละอัลละฮุมยะตะซักกะรูนจากความเมตตาเนี่ยอัลลอฮ์จะให้พวกเขานั้นได้เป็นคนที่ใคร่ควรคนที่ใคร่ควรได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์ วันนี้อัลลอฮ์บางคนพูดว่าอัลลอฮ์ฉันพูดไปไม่ได้คิดอะไรมากนะนั่นแหละไอ้คนที่คิดมากนั่นแหละคนได้ยินดังนั้นคนที่จะอะไร คนที่จะพูดอะไรจะทำอะไรจะบอกอะไรจะคุยอะไรเนี่ยต้องใคร่ครวญให้มากดังนั้นคนที่ใคร่ครวญในคำพูดของเขา เขาเป็นคนที่ได้รับความเมตตา เพราะอะไรเพราะพูดแล้วไม่เกิดความเดือดร้อนแก่ตัวเองพูดแล้วไม่ได้สร้างอันตรายแก่ตัวเองสร้างสร้างความอะไรครับสุขให้กับตัวเองสร้างความอะไรฮะสร้างความดีให้กับตัวเองสร้างผลกำไรให้กับตัวเองเพราะอะไรครับเราพูดดีพูดจาดี นี่แค่เรื่องพูดฮะ ถ้าคิดเรื่องเดียวเนี่ยเรื่องที่ตัวเองว่าจะพูดอะไรเนี่ย มันทำให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดุนยาเนี่ยเราก็ได้รับทั้งๆความเมตตาเนี่ยอาจจะได้รับจากมนุษย์เช่นกัน ถ้าเราพูดดีอัลลอฮ์ นะอัลลอฮ์ขอดุอาให้บางนะมีจะมีอายุยืนอายุยืนยาวและให้อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ด้วยนะเนี่ย พูดจาดีๆขอดุอาแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีๆเออคนคนนี้ดีนะขอดุอาให้ฉัน นั่นแหละเขาก็อะไรฮะ สรรเสริญเขาก็ได้เมตตาเรา ดังนั้นพี่น้องครับ คนที่มีความอะไรฮะมีความไตร่ตรองมีความใคร่ครวญอยู่ตลอดเวลาในอายะห์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายที่ได้กล่าวถึงอาฟะลาตะตะซักกะรูนอาฟะลาตะตะดับบะรูนโอ้ นะ พวกท่านทั้งหลายไม่ใคร่ครวญดอกหรือพวกท่านทั้งหลายไม่ ไม่ไตร่ตรองกันบ้างหรือในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มานะดังนั้นคนที่ไตร่ตรองในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรรสร้าง อัลลอฮ์ทำไมนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หูฉันอยู่อย่างเงี้ย นะให้หูฉันอยู่อย่างเงี้ยมีใบด้วย อ๋อมันจะได้ได้ยินเออถามมนุษย์สร้างได้ไหม สร้างก็ไม่ได้ นะ ทำอันนู้นก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำไม่ได้สักอย่างถ้าไม่อาศัยในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมา จะสร้างแก้วมาสักใบหนึ่งโดยที่ไม่ใช่ไม่ใช้อะไรฮะไม่ใช้สิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้มาแล้วเนี่ย ถามว่าสร้างได้ไหมก็ไม่ได้ นะ ดังนั้น ไม่มีใครสามารถที่จะเนรมิตหรือว่าสร้างขึ้นมาได้ถ้าไม่ใช้ นะครับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มาแล้ว สร้างแก้วโดยที่ไม่มีอะไรนะไม่มีสารไม่มีอะไรต่างๆไม่มีอุปกรณ์ต่างๆทำไม่ได้ ดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อเราใคร่ครวญเมื่อเราพินิจพิเคราะห์รอ นะสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง ในเรื่องราวต่างๆอัลลอฮ์ตรงนี้อัลลอฮ์ให้มีทะเลนะตรงนี้อัลลอฮ์ให้มีภูเขานะทำไมภูเขามันโตลูกนี้มันโตมันนี้มันใหญ่ลูกนี้มันสูงลูกมีต้นไม้ทึบตรงนี้ต้นไม้โป่งตรงนั้นตรงนั้นต้นไม้น้อย อัลลอฮ์เป็นความเมตตาของอัลลอฮ์นนตรงบนทะเลทรายก็มี นะภูเขาที่เป็นทะเลทรายนะครับบนทะเลทรายไม่มีอะไรเลยโกนเลย นั่นดูสิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในให้แต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่แต่ละประเทศแต่ละ แต่ละถิ่นแต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกันเอาภาคใต้เป็นอย่างนี้ภาคกลางเป็นอย่างนั้นภาคเหนือเป็นอย่างนี้อัลลอฮ์ดูสิครับ น่าถ้าเราใคร่ครวญถ้าเราคุ้นคิด ความเมตตาของอัลลอฮ์จะมา ประสบแก่เรา แต่วันทุกวันนี้เพราะเราอะไรครับ จะนอนแล้วก็ไม่ค่อยคิดจะพูดก็ไม่ค่อยคิดนะจะทำอะไรก็ไม่ค่อยคิดนี่แหละที่ไม่ค่อยคิดนี่แหละมันเกิดปัญหา ไม่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ดังนั้นคนที่จะทำอะไรสักอย่างเขาต้องคิดให้ดีฉันทำแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์ไหม ฉันทำแล้วได้ผลบุญไหม ฉันทำแล้วเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่นำพาฉันไปสู่ความดีหรือสู่ความหายนะ ดังนั้นเขาต้องคิด โอ้ฉันทำอะไรไม่ค่อยคิดเท่าไหร่หรอกไม่ได้ ฉันทำอะไรไม่ค่อยพูดพูดอะไรไม่ค่อยคิดเท่าไหร่หรอกนะเออฉันพูดไปไม่ได้คิดแล้วนะ ไม่ได้ดังนั้นเราต้องคิด คิดที่จะอะไรฮะ คิดว่าเราจะทำอะไรไปแล้วคิดว่าเราทำไปแล้วนะมันเกิดประโยชน์อะไรให้กับเรา ดังนั้นพี่น้องครับ หรือตัวอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าให้กับเราฟัง ในเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าถึงประวัติบรรดานบีตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอัลลอฮฺเรามานั่งคิด ท่านนบีอาดัมน่ะนะฮะด้วยกับความสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมานะไม่มีพ่อนะไม่มีแม่นะสร้างมาจากดินนะอัลลอฮฺ แล้วก็ ท่านนบีอาดัมน่ะ ถูกถูกอะไรฮะ ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะให้ออกจากสวนสวรรค์เพราะอะไร โอ้เราไปศึกษาแล้วเรามาไข้ควรดูแล้วโอ้ท่านนบีอาดัมเนี่ยถูกออกจากสวนสวรรค์เนื่องด้วยจากการหลอกล่อของชัยฏอนโอ้โห เป็นนบีของอัลลอฮ์ยังถูกหลอกล่อได้และเราล่ะ ไม่ถูกหลอกล่อจากชัยฏอนหรือโอ้โหมานั่งคิดเนี่ยคนไตร่ตรองคนพินิจพิเคราะห์คนพินิจพิจารณา โอ้โหดังนั้นฉันจะต้องอีหม่านต่ออัลลอฮ์ต้องทำอะไรให้อีหม่านของฉันเข้มแข็งเอ้าฉันจะทำเข้มแข็งให้อีหม่านเข้มแข็งได้ยังไงล่ะด้วยกับการนมาซอย่างคูชัวอาบน้ำนมาซอย่างสวยงามนมาซแบบช้าๆนะฮะไม่ไม่รีบไม่เร่ง ค่อยๆอ่านไป เมื่อยามว่างฉันรำลึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์บ่อยๆทำให้หัวใจของฉันนั้นมั่นคงอยู่กับอัลลอฮ์ ขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันอยู่ในความเมตตาของพระองค์ให้อยู่ในทางนำของพระองค์ให้ฉันนั้นได้โอ้โหเนี่ย มันทำให้เราได้คิดถึงถึงอะไรครับ ถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรา ดังนั้นเนื่องด้วยจากว่าเราคิดแบบนี้แหละ เราไตร่ตรองแบบนี้เราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ดังนั้นหลายคนไม่ได้คิด ชีวิตเขาจึงนะประสบกับความล้มเหลว ดังนั้นใครก็ตามที่เขาคิดเขาไต่ตองเขาดูแล้วว่าอ๋อ ความจริงในสิ่งที่ฉันได้กระทำไปนั้น ทำให้ฉันเนี่ยนะ รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์รู้ถึงความนะสามารถของพระองค์ดังนั้นทะเลกว้างขวางใหญ่โตมโหฬารใครนะมาจับตั้งไว้ในนี้นะอัลลอฮ์มันใหญ่ใครนะมานั่งขุดนะทะเลเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นะฉันจะขุดบ่อสักทีลูกนึงอ่ะ บ่อเล็กๆเนี่ยทำเองก็ไม่ได้ต้องไปจ้างอะไรนะแมคโครมาขุดโอ้ นะฮะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะตะอาลาแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะตะอาลาบอกว่าพระองค์เวลาจะทำอะไรน่ะกุมฟยากูลบอกว่าให้เป็นสิ่งนั้นก็เป็นแล้วอัลลอฮ์และเราล่ะ เมื่อเราใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะตะอาลาเมื่อไรเราใคร่ครวญถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างเราใคร่ครวญต่อนะประวัติศาสตร์ถึงบรรดานบีก่อนๆหน้านั้นมากมายจึงทำให้เรานั้นได้เห็นทำให้เราได้คิดและได้ไตร่ตรองว่าชีวิตของเรานี้โอ้โหมันเล็กเหลือเกินชีวิตของเรานี้มันต่ำต้อยเหลือเกินชีวิตของเรานี้นะจะต้อง จะต้องนะฮะจะต้องเป็นบ่าวที่ทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้น นี่นี่คือสิ่งที่เมื่อเรานั้น ได้คิดเมื่อเราได้เห็นค่าความสำคัญของคนที่อะไรครับ ของคนที่นะ ไตร่ตรองตัวเองและดูตัวเองอยู่สม่ำเสมอว่า ตัวเองเนี่ยจะต้อง ไม่เป็นคนที่นะปล่อยตัวเองอยู่กับเรื่องที่ไม่ดีปล่อยตัวเองอยู่กับเรื่องที่ไร้สาระ ดังนั้น เหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นะฮะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายจนกระทั่งขาแข้งบวม เพราะอะไรครับเพราะท่านรู้ถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ท่านรู้ถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ท่านจึงขอบคุณต่ออัลลอฮ์มากๆถามว่าแล้วเรารู้ถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ให้กับเราเยอะแยะและเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่วันนี้นะครับอยากให้เราคิดและอยากให้เราใคร่ครวญถึงในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราและเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์วันนี้ใคร่ครวญให้เยอะๆนะต้องอยู่กับอัลลอฮ์เยอะๆนะแล้วหัวใจของเราก็จะมีความสงบความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะได้รับกับเราวันนี้ประตูสู่ความเมตตาต้องจากลากับท่านพี่น้องเพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เราจะเป็น ดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา